แบ่งที่ดินนะครับ ค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่ แล้วก็ขั้นตอนเป็นยังไงบ้าง นานหรือเปล่ากว่าจะได้โฉนดนะครับ ก็มีเพื่อนๆถามกันเข้ามานะนะครับ ก็เบื้องต้นเลยนะ เรื่องการแบ่งที่ดินเนี่ยนะครับอ่ะถ้าเราอยากจะแบ่งกี่แปลงเนี่ย ก่อนที่จะซื้อที่ดิน ก่อนที่จะมัดจำเนี่ย แนะนำลองไปถามกรมที่ดินก่อนนะครับว่าแบ่งได้ตามที่เราต้องการหรือเปล่า อ่า เราต้องการแบ่งห้าแปลง เราคิดไว้ในใจแล้ว เฮ้ย น่าจะได้นะห้าแปลง ไม่เกินเก้าแปลง ไม่เข้าจัดสรร แต่จริงๆแล้วมันมีรายละเอียดลึกกว่านั้นนะครับ บางทีของเก่าเขาแบ่งมาแล้ว อ่า มันก็เลยแบ่งต่อไม่ได้เงี้ย มันจะมีรายละเอียดพวกเนี้ยยิบย่อย แนะนำนะครับ ก่อน ก่อนซื้อที่ดิน ก่อนมัดจำเนี่ย ต้องไปถามกรมที่ดินก่อนว่านำสำเนานะ สำเนาโฉนดไปถามก่อนเลยว่า ที่ดินแปลงเนี้ย ผมจะแบ่งห้าแปลง หกแปลง เจ็ดแปลงทำได้ไหม อ่า เขาก็จะตอบให้ได้เลยว่าทำได้หรือไม่ได้นะครับ ต่อมานะนะครับ ขั้นตอนก็คือ เราก็เอาโฉนดเนี่ยนะครับ โฉนดตัวจริงไม่ว่าจะเจ้าของคนเดิมหรือเราจะเป็นเจ้าของ ถ้าเจ้าของคนเดิมเราก็พาเจ้าของคนเดิมไปด้วยว่าจะแบ่งกี่แปลงกี่แปลง เขาเรียกแบ่งแยกในนามเดิม ถ้าเป็นชื่อเราเราก็แบ่งได้เลย ก็แบ่งแยกในนามเดิมเหมือนกันนะครับ ขั้นตอนก็ไปกรมที่ดิน แล้วก็ไปบอกว่าแบ่งแยกที่ดิน อ่า แล้วเขาก็ถามว่าจะแบ่งกี่แปลง แบ่งยังไง อ่า ก็ ก็วาดรูปไปอะไรไปให้เขาดูนะครับ แล้วก็จ่ายค่าธรรมเนียม ค่าธรรมเนียมเนี่ย ที่กรมที่ดินเนี่ยนะครับ แบ่งหนึ่งครั้งเนี่ยเขาจะคิดเป็นครั้งนะ ไม่เกินหนึ่งหมื่นบาทนะครับ อ่า ของผมก็เคยแบ่งไป สามแปลงก็ประมาณ แปดพัน กว่าบาท แบ่งหกแปลงก็ประมาณ แปดพัน กว่าบาท เพราะฉะนั้นเขาคิดเป็นครั้งไม่น่าจะเกินหมื่นนะครับ อ่า ค่าธรรมเนียมในการแบ่งที่ดินนะ พอเราไปทำเรื่องจ่ายค่าธรรมเนียมปุ๊บ เราก็รอรังวัดนะครับ เขาก็จะนัดรังวัดมาเลยนะครับ ว่าในใบนั้นนะนัดรังวัดมาประมาณวันไหน ก็อย่างช้าสุดเนี่ยน่าจะสองเดือนสามเดือน อย่างเร็วก็น่าจะประมาณหนึ่งเดือนนะครับ อ่า นัดรังวัดนะ พอรังวัดมาแล้วนะครับ รังวัดมาแล้วเนี่ย เขาก็มาวัด มาวัดเราก็ต้องมาด้วย อ่า มาดูว่าจะเอาตรงไหนกี่เมตรกี่เมตรนู่นนี่แน่ อ่า แล้วก็ ประเด็นที่สองเนี่ย ถ้าอยากจะได้เร็วนะ ก็คือที่ข้างเคียงเนี่ยต้องเซ็นให้ครบนะครับ อ่า ถ้าที่ข้างเคียงมาเซ็นครบ โฉนดจะออกเร็ว อ่า นะครับ คือในการแบ่งที่ดินแต่ละครั้งเนี่ย ไม่ว่าจะแบ่งที่ดินหรือรางวัดเนี่ย มันจะต้องมีที่ข้างเคียงเนี่ยมาด้วย แต่ส่วนใหญ่มากันไม่ครบหรอกนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามาไม่ครบ ถ้าที่ข้างเคียงเซ็นไม่ครบ จะต้องรอติดประกาศ สามสิบ วัน อ่า จะต้องรอติดประกาศ สามสิบ วัน โฉนดถึงจะออกได้นะครับ แล้วก็มีเรื่องนายกอบต.เรื่องเกี่ยวกับใครเซ็นด้วยนะครับ ถ้าเขาเซ็นเร็วก็ออกเร็ว ถ้าเขาเซ็นช้าก็ออกช้านะครับ อ่ะ สมมติเรารีบมากเลยนะครับ สมมติที่ข้างเคียงมากันไม่ครบ อ่า เราก็เร่งเลยนะครับ เหมือนกับว่า เราพอจะมีเบอร์ มีรู้บ้านว่าอยู่ตรงไหน เราก็ตามเอาให้เขาเซ็นนะครับ ถ้าที่ข้างเคียงเซ็นครบ แล้วพวกอบต.อะไรเงี้ยเซ็นครบก็ โฉนดออกไวก็น่าจะประมาณหนึ่งเดือน หลังจากรางวัดโฉนดออกไม่น่าจะเกินหนึ่งเดือน แต่ถ้าเซ็นกันไม่ครบ ประมาณสองเดือนโฉนดออกอ่านะครับระยะเวลาในการแบ่งที่ดินเนี่ยต่ำๆเลยเนี่ยผมคิดว่าประมาณสองเดือนนะครับแบบเร็วสุดเลยนะคิดว่าสองเดือนนะครับ ช้าสุดก็น่าจะมี สามสี่ เดือนนะครับก็อยู่ที่สองอย่างนะครับ นัดรางวัดช้าหรือเร็วอ่าถ้านัดรางวัดช้า ก็ก็ก็ช้าเหมือนกันแต่ถ้านัดรางวัดเร็ว แล้วมีคนเซ็นครบมันก็เร็วอ่านะครับมันก็อยู่ประมาณเนี้ยของผมที่ทำที่แบ่งเนี่ยก็อยู่ประมาณ สองถึงสาม เดือนนะครับ สองถึงสาม เดือนก็ได้โฉนดพอได้โฉนดปุ๊บเราก็ไปขอย้ายก่อสร้างพอขอย้ายก่อสร้างปุ๊บใบย้ายก่อสร้างออกเราก็ก่อสร้างบ้านได้เลย ระหว่างโฉนดออกเนี่ยเราก็ทำแบบรอไว้ทำภาพ สาม ดี รอไว้นะครับแล้วก็ถมดินรอไว้อ่าแล้วพอโฉนดมาทุกอย่างเรียบร้อยเราก็ขอย้ายก่อสร้างแล้วเราก็ก่อสร้างได้เลยนะครับก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับเรื่องรางวัดเอกชนผมก็ไม่เคยเหมือนกันนะครับไม่เคยว่าราคาประมาณเท่าไหร่แต่ให้เดานะครับเท่าๆที่ถามมาน่าจะมีประมาณ สามสี่ หมื่นนะครับ รางวัดปกติก็หมื่นเดียวไม่เกินถ้ารางวัดเอกชน สามสี่ หมื่นแต่เรื่องเวลาเนี่ยผมตอบไม่ได้ผมว่าขั้นต่ำเลยนะ ขั้นต่ำมันน่าจะมีเดือนกว่าๆเกือบสองเดือนเหมือนกันนะผมว่านะขั้นต่ำอันนี้เดานะเดาเพราะว่ากรมที่ดินเขาก็ต้องมีขั้นตอนของเขารางวัดเอกชนเนี่ยก็ต้องทำกับกรมที่ดินเหมือนกันอ่านะครับ แต่ว่าเขาจะตามพวกเรื่องเซ็นเรื่องแบบว่าจี้ข้างเคียงอะไรเงี้ยแบบวิ่งไปให้เขาเซ็นเองเลยอ่าตามเรื่องอบตจี้ให้เซ็นอ่ะอะไรเงี้ยผมว่าเขาเขาจะตามเรื่องพวกนั้นมากกว่าอะไรเงี้ยนะครับโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ
ใกล้จะเริ่มสอนแล้วนะครับสำหรับคอร์สปั้นเจ้าของโครงการรุ่น สิบสี่ แล้วนะนะครับใครที่อยากเรียนรู้ใครที่กำลังเริ่มทำนะครับอยากมีที่ปรึกษานะครับเรียนรู้รายละเอียดลึกๆนะครับอ่าก็แนะนำนะแนะนำคอร์สนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับแล้วก็มีผมเป็นที่ปรึกษาด้วยผมก็โทรหาได้ตลอดอะนะครับติดปัญหาเรื่องไหนเนี่ยโทรมาคุยกันนะครับสอนตั้งแต่เริ่มต้นเลยตั้งแต่ไม่เป็นเลยตั้งแต่ศูนย์เลยนะตั้งแต่เริ่มหาที่ดินจนขายได้เลยนะครับแล้วก็เรื่องก่อสร้างเรื่องนู่นเรื่องนี้เรื่องนั่นก็คือสอนหมดเลยนะครับโดยประสบการณ์จริงของผมเองนะครับก็เข้ามาจะเข้าเฟสที่สี่แล้วสร้างมาสิบห้าหลังและโอนไปสิบสองหลังแล้วนะครับท่านใดอยากได้รายละเอียดก็ทักไลน์มาได้นะครับเดี๋ยวส่งรายละเอียดให้อ่านก่อนนะครับก็เริ่มสอนวันที่แปดถึงวันที่สิบสองนะเป็นการไลฟ์สดสอนในกลุ่มปิดนะครับเรียนห้าวันวันละชั่วโมงครึ่งนะครับอัดแน่นอัดเต็มนะครับเนื้อหามีเอกสารสำคัญส่งให้สัญญาต่างๆมีส่งให้นะครับใครสนใจเรียนทักไลน์มาได้เลยครับ